บาปหนักจากการทำแท้ง คัดลอกจากส่วนหนึ่งของหนังสือเสบียงบุญ กล่าวดังนี้ว่า บาปหนักจากการทำแท้งนี้ได้รับเมตตาจากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ให้เปิดเผยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่อยากจะฝากไว้ให้พิจารณา เพราะการทำแท้งเหมือนกับการฆ่าคนหนึ่งคนหรือหนึ่งชีวิต เป็นการฆ่าคนหรือเด็กในช่วงเวลาที่เขามาเกิดเป็นรูปเป็นร่าง โดยมักจะอ้างเสมอว่าไม่พร้อมที่จะมีลูก และหาทางออกโดยการทำแท้ง โดยหารู้ไม่ว่า เป็นวิบากกรรมที่หนักมาก เพราะการทำแท้งคือการฆ่าเลือดเนื้อเชื้อไขของตนเอง การทำแท้งก็เพื่อให้ตนเอง รอดพ้นจากการรับผิดชอบ หารู้ไม่ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้น มันกลับกลายเป็นการสร้างกรรมให้กับลูกของตนเอง ผู้ที่จะมาเกิดเป็นลูก เป็นมนุษย์ จะได้รับผลกรรมนั้นด้วย และกรรมตรงนี้ที่ทำให้ลูกนั้นจะต้องกลายเป็นจิตวิญญาณที่เร่ร่อน หรือที่เราเรียกว่าตายโหง หรือกลายเป็นสัมภเวสี สมมุติว่าจิตวิญญาณดวงนั้น มีอายุขัยถึงเจ็ดสิบปี วิญญาณเด็กก็จะต้องเร่ร่อนในช่วงเจ็ดสิบปีนั้น ไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญกุศล ส่วนใหญ่กรรมตรงนี้จะตกกับผู้หญิง เพราะเด็กนั้นต้องมาตายขณะอยู่ในท้องของผู้หญิง พอจิตวิญญาณออกจากร่าง ทารกที่อยู่ในท้องเขาก็จะคิดว่าผู้หญิงที่เป็นแม่ เป็นผู้ทำกรรมต่อเขา จึงมีความอาฆาตพยาบาท จิตวิญญาณจึงเกาะติดกับผู้หญิงคนนั้นไม่ไปไหน ส่วนตัวของผู้เป็นพ่อก็จะอยู่ในอีกระดับหนึ่ง เป็นการสร้างกรรมร่วมกัน แต่กรรมตรงนี้จะตกกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เท่าที่สังเกตดู ส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ไปทำแท้งมา จะมีอาการเมื่อยตามลำคอ ตามแขน ตามบ่า เพราะจิตวิญญาณเขาจะห้อยโหนอยู่กับตัวเราตลอดเวลา เมื่อเราเข้าไปในบ้าน ดวงจิตวิญญาณนั้นไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ ก็จะต้องเกาะติดอยู่บริเวณประตูรั้วหรือกำแพงบ้าน เพราะพระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนไม่ยอมให้เข้า จิตวิญญาณก็จะล่องลอยอยู่บริเวณนั้น และพวกสัมภเวสีต่างๆ ที่อยู่บริเวณด้านนอก ก็จะมาทำร้ายจิตวิญญาณ ทำให้วิญญาณเด็กของเด็กเหล่านี้ได้รับความทุกข์ทรมาน และจะทำให้โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทต่อบิดามารดามากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำแท้งส่วนใหญ่ที่คิดได้หลังจากการทำแท้งเสร็จแล้ว รีบไปทำบุญใส่บาตร ถวายสังฆทาน หรือสะเดาะเคราะห์ต่างๆ แล้วคิดว่าจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ได้ง่ายๆ ซึ่งความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้น เนื่องจากเป็นกรรมหนักมาก เพราะเป็นการฆ่ามนุษย์ ผู้ที่ทำแท้งจะทำให้ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ ธุรกิจอาชีพการงานไม่เจริญก้าวหน้า มักทำให้เกิดปัญหาครอบครัว มีปัญหาในเรื่องบุตรบริวาร ตลอดจนจะทำให้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเสมอ นั่นเป็นเพราะแรงอาฆาตพยาบาทของวิญญาณเด็กเหล่านั้น คอยเป็นอุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้ผู้ที่ทำแท้งได้รับความสะดวกสบายเจริญก้าวหน้า จึงหมั่นสร้างบุญกุศลใหญ่ เช่นการสร้างพระ สร้างพระพุทธรูป โบสถ์ วิหาร ศาลา สถานปฏิบัติธรรม หากมีทรัพย์น้อย ก็หาโอกาสทำบุญ โดยเป็นเจ้าภาพร่วม ควรถวายสังฆทานบ่อยๆ ชุดสังฆทานจะประกอบด้วยพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร อัฐบริวาร จตุปัจจัยสี่ พร้อมภัตตาหาร ของบริวารตามเห็นสมควร และถ้าหากมีเวลา ก็หาโอกาสไปปฏิบัติธรรมตามโอกาส รวมทั้งการทำบุญด้วยการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาต่างๆ ให้ทุนสนับสนุนโครงการอบรมปฏิบัติธรรม ล้วนแล้วแต่ได้บุญมากทั้งสิ้น เมื่อได้สร้างบุญกุศลใหม่เกิดขึ้นแล้ว ก็อุทิศเจาะจงไปให้เด็กคนนั้น เมื่อวิญญาณเด็กคนนั้นได้รับผลบุญกุศลที่อุทิศไปให้แล้ว เขาก็จะค่อยๆผ่อนคลายจากความทุกข์ และมีการปรับเปลี่ยนภูมิของจิตให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนให้อโหสิกรรม และสามารถพ้นไปจากภาวะความเป็นทุกข์ที่อยู่ในสภาพสัมภเวสี ได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ จิตวิญญาณนั้นก็จะไปจากผู้ที่ทำแท้ง ทางที่ดีที่สุดคือควรงดเว้นการกระทำดังกล่าวเสีย เพราะได้ทำไปแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นการยากที่จะแก้ไขได้